มาครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เจ้าส้มจี๊ดนะครับ และจะมาเล่าให้ฟังว่านกตัวนี้ชื่อจริงๆชื่ออะไรนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ที่อยากรู้นะครับว่านกเลิฟเบิร์ดเจ้าแห่งสีสันนะครับ มันสวยได้ขนาดนี้นะครับ ลองมาดูกันครับ ก็คือนกตัวนี้นะครับ เป็นนกเรดส้มนะครับ คือเรดซับเนี่ยครับ แต่ว่าเขาเป็นสีส้มเราก็เลยเรียกว่าเรดส้มนะครับ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเป็นนกที่แพงมากนะครับ แพงมากแต่ว่าพอมายุคนี้ เขาทำไม่ได้นะครับ ส่วนมากเขาจะเป็นตัวเมียเหมือนแล้วก็ผสมพันธุ์ไม่ได้ เขาก็เลยได้แต่ว่าเลี้ยงเป็นนกสวยงามอย่างเดียวนะครับ ก็ เสียดายนะครับ ถ้าเป็นนกที่ทำได้เนี่ยเลิฟเบิร์ดสีอย่างเงี้ย หาดูได้ยากมากนะครับ ก็ ลองมาดูติดตามดูกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ คือเรดส้มนะครับเรดซับนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ กับใต้กรงนะครับ KP Turbo Farm ครับสวัสดีครับ